สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแล้วก็ FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันที่อู่หรรษาค่ะเรามีรถเตรียมตัวที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะฤกษ์ดีอีกหนึ่งวันของลูกค้านะคะ ก็เดินทางมารับรถจากทางอู่ของเราไปไว้ใช้งานค่ะ ก็เป็นรุ่นนี้เลยนะคะฮีโน่นะคะเมกาหัวแคปค่ะ เครื่องติดรถคู่ตัวของคันนี้นะคะ คือเครื่อง Jo8E ค่ะลูกค้า 240 แรงม้าค่ะ 6 สูบ common rail เทอร์โบค่ะ รถคันนี้ก็เป็นคัสซีนอกนะคะ เล่มทะเบียนก็ออกเรียบร้อยเลยค่ะ เราจะอัปเดตรอบๆคันนะคะ ภายในแล้วก็เครื่องให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันเลยเนาะตัวนี้นะคะก็เป็นหัวเมกาแคปค่ะสีตัวรถที่ลูกค้าสั่งมาเป็นสีขาวมุกนะคะ ก็จะเล่นลายสีน้ำเงินนะคะ แดงแล้วก็ดำนะคะ ส้มๆออกส้มนิดนึงค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าติดเป็นฟิล์มดำค่ะ อะไหล่ชุดแต่งนะของคันนี้นะคะ มีแก้มซี่กระจังกันชนนะคะ ปังตอค่ะ มือเปิดประตูนะคะกันสาดประตูเนาะแล้วก็คาดหน้าก้านปัดน้ำฝนนะคะ ที่เพิ่มเติมมาค่ะ ขากระจกก็เป็นขากระจกเลสจอจานนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวพาไปชมภายในคอนโซลหัวเก๋งของคันนี้กันบ้างนะคะ ลูกค้า คอนโซลหน้านะคะ ก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลย สวยงามหมดจดประมาณนี้เลยค่ะ ลูกค้า เบาะของคันนี้นะคะ เป็นดำล้วนตะเข็บฟ้าค่ะ มีผ้าม่านนะคะ ก็ซักล้างทำความสะอาดประกอบเข้าให้ใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับเมกาแคปคันนี้ค่ะ คอนโซลหน้านะคะ นวมพวงมาลัยก็ใส่เป็นหนังแก้วสีชมพูให้ลูกค้าค่ะ ส่วนตัวคันโยกคันชักดำของคันนี้นะคะ ก็พ่นแกนเป็นสีแดงให้นะคะ สวยเลย เดี๋ยวดูช่วงล่างกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ช่วงล่างของคันนี้นะคะคันหน้าเพลาท้ายก็เป็น6น็อตนะคะ เราพ่นแกนให้เป็นสีเหลืองนะคะยางเป็นยางใหม่ทั้ง6เส้นนะคะ เปลี่ยนให้เรียบร้อยเลย ตามภาพที่เห็นเลยนะคะ ส่วนตัวกระเป๊กกระบะเนาะกระบะคันนี้ความยาวอยู่ที่3เมตร60ค่ะ เสา80ระแนง2ไม้นะคะฝาข้างความสูงอยู่ที่50เซนค่ะลูกค้า ก็จะเล่นลายให้กลมกลืนกับตัวรถนะคะ เล่นออกสีน้ำเงินเยอะนะคะ ตัวนี้เนาะเดี๋ยวดูข้างๆเต็มลำกันบ้างค่ะ ลูกค้า ข้างๆเต็มลำนะคะ สวยเลยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ตัวรถเป็นสีขาวมุกค่ะลูกค้า เดี๋ยวพาไปดูระบบการเดินท่อของคันนี้กันบ้างนะคะ ถังลมค่ะเป็นอลูมิเนียมนะคะ ลูกค้าระบบลมระบบเบรกก็เป็นทิฟฟี่อีกเช่นเคยค่ะ ที่ลูกค้าเพิ่มเติมมานะคะ ก็จะเป็นแต่ด่วน2ปากนะคะ ที่ติดตั้งให้เพิ่มเติมค่ะ ส่วนตัวการเดินท่อนะคะ ทางอู่จะใส่ให้เป็นเอสเลไทเทค่ะ ปลาย4นิ้วนะคะ ออกตรงกลางระหว่างคัสซีค่ะ รถคันนี้เป็นคัสซีนอกนะคะ สภาพคัสซีถือว่าสวยมากเลยค่ะ เราจะเก็บงานนะคะ ความเงานะคะ ยันช่วงล่างนะคะคัสซี ตัวรถนะคะจะเงาเหมือนกับสีรถเลยค่ะตัวนี้นะคะแหนบหลังค่ะทางอู่เสริมให้เพิ่มเติมพร้อมใช้งานนะคะ รวมกับแหนบที่มากับญี่ปุ่นนะคะ ข้างหลังก็อยู่ประมาณข้างละ7ตัวนะคะ ส่วนตัวแหนบหน้ารวมกับที่มากับญี่ปุ่นก็จะอยู่ข้างละ4ตัวนะคะ ลูกค้าเป็นคัสซีนอกค่ะคันนี้นะคะ เหล็กเราใส่เป็นเหล็กรองแบนตัดความหนาอยู่ที่15มิลนะคะสำหรับรถคันนี้เนาะ เดี๋ยวดูรอบๆคันกันเลยค่ะตัวนี้นะคะ สวยเลยนะคะ ข้างหลังตัวนี้ลูกค้าไม่เอาการ์ตูนนะคะ ให้ทำเป็นลายเหมือนตัวรถให้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ฝาท้ายนะคะ เป็นลายนี้ค่ะ ลายเพชรนะคะ ทรงปากนกแก้วงับข้างนะ หูช้างคู่ค่ะ ดันท้ายก็ใส่ให้เรียบร้อยเลยค่ะ บังฝุ่นหลังเต็มผืนนะคะ ติดแผ่นไฟ2ป้ายให้เรียบร้อยค่ะ คันนี้เล่มทะเบียนออกเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามลงตัวอีกคันนึงนะคะ ผลงานของอู่หรรษาค่ะ เดี๋ยวดูรอบๆคันกันนะคะ อีกข้างนึงนะคะ ฤกษ์ดีวันนี้นะคะ วันที่ 25 นะคะ สิงหาคม 2565 ค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ได้เดินทางนะคะ มาจับจองรถจากทางอู่ค่ะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ดีนะคะ จะมารับกลับไปไว้ใช้งานนะคะ ขอให้พี่ๆทุกท่านนะคะ เดินทางกลับโดยปลอดภัยนะคะ ไปทำงานก็ขอให้กิจการการเงินนะคะ เจริญรุ่งเรืองค่ะ คิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้ลูกค้าสมดังใจปรารถนาทุกอย่างนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ก็จะเดินทางไปอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมค่ะ คันนี้เป็นหัวเมก้าแคปค่ะลูกค้า เครื่อง Jo8E 240 แรงม้าค่ะ 6 สูบคอมเรลเทอร์โบค่ะ คันนี้เป็นคัสซีนอกนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ หรือว่า FC ท่านใดนะคะ ที่ได้รับชมคลิปนี้แล้วนะคะ อยากรับเหมือนคันนี้ไปไว้ใช้งานนะคะ ทางอู่หรรษาของเรานะคะ ก็มีให้นะคะ ลูกค้าได้รับกลับไปไว้ใช้งาน หรือว่าจะมาเยี่ยมชมนะคะ ที่อู่ของเราได้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะมีทั้งพร้อมใช้งานแล้วก็เป็นหัวลากคัสซีอยู่อีกมากมายหลายคันเลย ถ้าชอบถูกใจก็อย่าลืมมาจับจองรอรับน้องไปไว้ใช้งานกันได้นะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ